ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
วันนี้เราจะเปิดรายการกันด้วยบทเพลงจากศิลปินรับเชิญของเราฮะนักร้องลูกทุ่งหนุ่มหล่อดาวรุ่งจาสิงห์ชัยฮะวันนี้มากับเพลงภาคต่อของเพลงที่แล้วคนที่รังแม่นบ่เจ็บครับผม
ดีใจน้ำน้องหลายเด้อ มือที่เธอพ่อคนที่ใจมา ส่วนอายสิรับบทคนอกหัก เอาไว้เจ็บหนักคนเดียว บ่ต้องเลี้ยวแลความหูสึกของอายอีกบ่โดนก็ลืมได้ คงแป๊บเดียวน้ำตาที่มันไหล คงช่วยเยียวยาหัวใจอาย คนที่ปล่อยมันบ่คิดหยังคนที่รังหักไว้มันโคตรเจ็บอายบ่เคยสั่งเจ้าเลยจักเม็ดแม้เจ้าสิทิ่มกัน แต่ตอนนี้ยังลืมบ่ได้อยู่กลั้นใจลงไปสิตายกับมอง ในสมองยังหักแต่เจ้าแห่ สิแบ่งหักไผก็คงบ่ได้ สายแน่นหักที่เฮาจับไว้มันมันขาดสะบั้นหักนั้น บ่มีอยู่คนที่หู ว่าเจ็บสำได้ ก็คืออาย สายตาบอกว่ายินดี ความรู้สึกตอนนี้คือเจียนตายบ่มีคำเว้ายื้อหักเฮาเอาไว้ ปล่อยเจ้าลาไปพร้อมน้ำตา คนที่ปล่อยมันบ่คิดหยังคนที่รังหักไว้มันโคตรเจ็บไอ้บ่เคยสั่งเจ้าเลยจังแม่นแม้เจ้าสิทิ่มกัน แต่ตอนนี้ยังลืมบ่ได้อยู่กลั้นใจลงไปสิตายกับมอง ในสมองยังหักแต่เจ้าแห่ สิแบ่งหักไผก็คงบ่ได้ สายแน่นหักที่เฮา จับไว้ มันมันขาดสะบั้นหักนั้น บ่มีอยู่คนที่ฮู้ ว่าเจ็บส่ำใด ก็คืออาย คนที่ฮู้ ว่าเจ็บส่ำใด คือคนรัง หักเอาไว้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
จ่าสิงห์ชั
สวัสดีครับ
ย เออสวัสดีครับสวัสดีครับคนที่ล้างแม่นบ่อเจ็บ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม
คนที่ล้างไว้ใช่ไหมที่ต้องเจ็บ
ใช่ครับ
โอ้โห อิจฉริยะภาษาอีสานจริงๆเลย
ใช่ไหม จริงๆแล้วมันเป็นชื่อคนที่รั้งไม่ใช่ไม่เจ็บ
อ๋ออ๋ออ๋อเพลงนี้ก็เป็นภาคต่อของเพลงที่แล้ว
เป็นภาคต่อของเพลงฟ้อนสายโลดครับ
อ๋อมันไปโดนอะไรมาคราวคราวที่แล้วแบบเอ้ยถ้าเธอล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันเงี้ยก็มาลำใส่เลยดีกว่า
ก็คือถ้าใครได้ดู เอ็ม วี นะครับก็พระเอกเนี่ยโดนโดนทำร้าย
อืม
โดนคนที่ตัวเองเนี่ยรักมาก
อืม
คนที่ล้อเล่นความรู้สึกของเราเนี่ย
อ่า
จ้างคนมาทำร้ายจนกลายเป็นบ้า
ใช่ อ๋อ
จนกลายเป็นบ้าแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยมาดูแล take care แต่คนที่มาดูแลเนี่ยก็คือเขาชอบเราแต่เราเนี่ยกลับโหยหาแต่คนคนที่ทำร้ายเรา
อ่า อ่า มัวแต่บ้าแต่บออยู่เออ
อ่า ผู้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าเออคนที่รั้งไว้ใช่ไหมที่มันต้องเจ็บ
เอาเป็นความรู้สึกของตัวผู้หญิงแทน
อ่าเป็นความรู้สึกตัวผู้หญิงแทน
อ๋อเกิดความรักสามเศร้ารักซ้อนกันขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้น้องนาราเนี่ย
เออ
ความความจำแบบฟื้นกลับคืนมา
ฟื้นกลับคืนมา
แต่ว่าเขาก็เลยจำได้ว่าคนที่เขาคนที่คอยดูแลเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เรารักแต่เป็นผู้หญิงคนที่รักเรา
อ่า อ่า
อ่าก็คือพี่เฟิร์นเนี่ยทำร้ายแต่พี่นุ้ยเนี่ยมิสแกรนด์ของมิสแกรนด์ลาวนะครับ
อ่า โอ้ยมิสแกนมิสแกนใช้มิสแกนเปลืองเหมือนกันนะคุณนะ
มิสแกรนด์ลาว ใช่ครับมีแขกเปลืองมากผมถึงเสียดายมากที่ไม่ได้เล่นเองครับผม แล้วก็คือคนนี้มาดูแลแล้วก็เออรู้สึกว่าเออเราคงจำคนชื่อเฟิร์นไม่ได้แล้วแต่เราจำคนที่มาคนที่ดูแลเราได้ตอนที่เราเป็นบ้าก็คือคนที่ชื่อนุ้ย
<laughs> อืม อืม ไม่รู้ว่านาราทำบุญด้วยอะไรนะฮะสาวสวยเพียบล้อมรับล้อมกายเลย
ใช่ครับ สาวสวยเพียบเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อติดตามผลงานนี้ได้ที่
ครับก็สามารถฟังได้ที่นะครับผม Tidal Music นะครับหรือว่า
อืม
จี เอ็ม Grammy Gold นะครับหรือว่า search เข้าไปคำว่าจาสิงห์ชัยใช่ครับก็จะเจอเลย
อืม อืมอันนี้เจอผลงานของจาเลย
เจอเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อ นอกจากเป็นนักร้องเราเป็นนักแสดงด้วย
เป็นตอนนี้เล่นละครช่องวันครับ
อืม
ดอกหญ้าป่าคอนกรีต
อ่าติดตามกันได้นอกจากผลงานการร้องเพลงบทเพลงแล้ว วันนี้รวบรวมกันเต็มที่สำหรับละครเรื่องนี้ดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับผมวันนี้พร้อมมอบกำลังใจทุกคนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พร้อมครับผม
ประจำที่เลยฮะจาสิงห์ชั
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ย
ที่ผ่านมาผมก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาครับก็นำเงินตรงส่วนนี้มาให้พ่อแล้วก็ส่งน้องเรียนครับที่มารายการนี้ผมก็อยากจะได้เงินมาช่วยพ่อใช้หนี้ให้หมดครับอีกก้อนหนึ่งผมก็อยากได้เงินตรงส่วนนี้ครับส่งน้องเรียนจนจบปริญญาตรีด้วยครับ ผมก็จะสู้ให้เต็มที่ครับไม่ยอมแพ้ครับ